สวัสดีนะครับ ไปลุยเลย เอาเลย
เอาเอา
เอาเลยเอาเลย
เอาเอาไปไหนเดี๋ยวก่อน
ไปเลยไปไปรายการเลย
เดี๋ยวก่อน
ไม่ต้องแล้ว ไปเลยมาเลย
เดี๋ยวก่อน
นี่ EP สองแม่บุ๋มนะฮะ รักนะ Y ทู K สาว Y ทู K ของผมวันนี้ ไปเลย ขึ้นเลย
เดี๋ยว
ไปไม่เอาแล้ว ไปแล้ว ตัวกลมๆมากอยู่นี่ไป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 แน่ไป
ไหว้พระพิฆเนศก่อน
ฮะ
ไหว้พระพิฆเนศก่อน
เอานี่นี่โอมสาธุสาธุโอเคไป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 เลยไปเลยเอาเอาให้รู้แล้วไปเลย รักนะ Y ทู K
มือแกน่าเกลียดมาก
แม่ไอ้คำว่าอะไรดีบุ๋มก็ว่าดีเนี่ยแม่เป็นคนพูดเองหรือว่าใครตั้งให้แม่
เจ้าของสบู่เบเนตเขาตั้งให้
เออเจ้าของสบู่ฝากเป็นสปอนเซอร์ด้วยแม่อย่าลืมโทรหาคุณไหมคุณชาย
ชื่อคุณชาย
เดี๋ยวฝากบอกคุณชายมาเป็นสปอนเซอร์ให้
เขาคิดเขาคิดสโลแกนให้
ให้ลูกผมหน่อย
ให้อัดเสียงครั้งแรกเนี่ยอัดเสียงในรถตู้เลยนะ
อืม
งบน้อย
เดี๋ยวนี้งุบเยอะต้องเช่าสตูแล้วนะแล้วอัดคำว่าแค่นี้ล้านหนึ่ง
อืม คือเขาอะเขามั่นใจในสูตรของเขาแล้วเขาก็แบบเฮ้ยเอาไปแจกนะตัดแจกคนโยนทิ้งต่อหน้าเขาเลยเขาก็เลยไปดูในร้านชำแต่ก่อนมีร้านชำเนาะเออเขาไปดูอ้าวทำไมสบู่ยี่ห้อนี้
ครับ อืม ครับ อุ้ยสมัยนานมากร้านชำ
ใช่ยังไม่ใช่ใช่มีร้านมีร้านขายของชำแล้วก็แบบจะมีแบบสบู่ยี่ห้อหนึ่งที่มีสีชมพูสีเหลืองสีขาว
วายทูเค มาก ครับ อ่าเยอะแยะ
อ่าใช่แล้วมีฝรั่งเป็นพรีเซนเตอร์เขาก็เลยก็คิดว่าอ๋อฉันคงต้องมีพรีเซนเตอร์เขาก็เลยหาพรีเซนเตอร์ซึ่งยายนี่ก็คือนางสาวไทยที่ได้ออกจากตำแหน่งมาหมาดๆนั่นแหละ
อ่าเห็น อืม ครับ ครับ นี่มาเลยมาเสิร์ฟเลยนี่รายการนี้เพียวนี่ง่ายๆนี่
เออ เออเออ
เดี๋ยววันไหนเนสเล่ดูไว้นะเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะมามาเข้ารายการผมด้วยนะ
เสร็จแล้วก็เขาก็เลยมาจ้าง
เบนเน็ตต่อ ครับเป็นพรีเซนเตอร์
อืม เป็นพรีเซนเตอร์
โอ้ยาวนานมากนะสิบแปดปีเนี่ย
ใช่ใช่
อุ้ย
แล้วก็ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้แต่เขาใช้รูปเดิมจนกระทั่งสักประมาณห้าปีที่แล้วมั้งให้ถ่ายใหม่
ครับ เออ
แต่ขอ act เดิมตัดเสื้อผ้าแบบเดิมเชื่อไหม
เอางี้มุมไหนไปดูหลังรถเมล์เวน
เออ เสื้อตัวนะของฉันเองด้วยนะ
จริงเหรอ
ลงทุนแบบ low cost มากเลยอ่ะหันหลังเองใส่เสื้อมาเองใส่เสื้อเงี้ยแล้วก็แต่ก่อนถ่ายจะเป็นแบบเหมือนถ่ายรูปสองนิ้วอ่ะ
เออเออ
ทำฉากอย่างนั้นอยู่เลยอ่ะแล้วก็แชะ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 ถ่ายจนแทบจะกินสบู่เข้าไปแล้ว
เอออุ้ยนานมาก อืม
จนกระทั่งตากล้องบอกว่าเออพี่พี่บุ๋มครับผมเป็นแฟนคลับพี่บุ๋มชุดว่ายน้ำครับผมขอรูปเซ็กซี่เซ็กซี่สักรูปนึงเออ
ครับ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยไปนะเดี๋ยวเจอคุณแน่เดี๋ยวก่อน
เออเออเขาบอกขอรูปขอรูปเซ็กซี่เซ็กซี่สักรูปนึง
ครับ
เราก็เลยได้ค่ะเราก็เลยทำท่าคือจะเดินออกจากฉากอยู่แล้วแล้วเราก็เลยหันหลังแล้วก็
อืมอืม นี่
เท่านั้นแหละเจ้าของบอกเอารูปนี้แหละแล้วเราว่าอ้าวแล้วที่กูถ่ายมาทั้งหมดเนี่ย
ขึ้นเลย มันคืออะไร
ไม่เอา
สบู่เบนเน็ตช่วยเข้าด้วยนะเทปหน้าเนี่ยแม่บุ๋มปูให้ขนาดนี้แล้วต้องเข้าแล้วนะแม่ฝากไปบอกเจ้าของด้วยนะ
แต่ละปีอ่ะพูดแค่ ยอดขายอันดับหนึ่งเจ็ดปีซ้อนปีต่อมายอดขายอันดับหนึ่งแปดปีซ้อนปีต่อมายอดขายอันดับหนึ่งเก้าปีซ้อนอย่างเงี้ย
แล้วแม่ลอง
พูดแค่เนี้ยกูได้ตังค์แล้ว
แล้วแม่ลองพูดรักนะ Y ทู เค
รักนะ Y ทู เค
อ่ะแม่เรามาย้อน
อ่ะ
Y ทู เค กันดีกว่า
อืมถ้าพูดถึง
อย่างละ
Y ทู เค เนี่ยฉันคือนางงาม Y ทู เค ของจริง
สองพันห้าร้อยสี่สิบสามครับผม
ใช่นั่นก็คือปี สองพัน Y ทู เค พอดีแล้วก็ได้นางสาวไทยปีนั้นเลย
ย่า ครับผมอยากรู้ยังไงเปิด Google ไอ้หนู <laughs> พิมพ์เข้าไป
เทปการประกวดเนี่ยฉันเผาทิ้งหมดแล้ว
บ้ามันดูได้เข้า
อาย
YouTube YouTube
อายเขา
เอาอย่างนี้ดีกว่าแม่ก่อนที่แม่เนี่ยแน่นอนว่าเป็นสาว Y ทู เค ก่อนที่แม่จะเป็นนางงามเนี่ย
อืม
แม่แสบไหมเอาตรงๆเป็นคนแสบไหม
มีบ้างมีบ้างแต่ไม่เคยตีตบใครแต่สั่งลูกน้องอย่างเดียวอยู่บดินทร์เนี่ยเป็นเจ้าแม่เนี่ย
อันนี้เด็กบดินทร์เหรอ
เด็กบดินทร์นะ
เด็กดา
ปีเดียวกับเอ่อกาละแมแล้วก็ยุ้ยปัทมวัน
มีหนุ่มๆมาจีบเยอะไหม
ไม่มี
แม่แม่บุ๋มปนัดดา
เชื่อไหมว่าไม่มีเพราะออกเป็นแนวห้าว
ผมสั้นไหม
แค่นี้
แค่นี้
แค่นี้แล้วก็ไถเกียร์ข้างหลังไถไถเขียวไถเขียวเออไถเขียวข้างหลังแล้วก็เล่นบาสด้วยก็เลยไม่มีมีแต่สาว
สาวห้าวไหม อ่ะ feel feel แบบนี้ feel แบบนี้ อ่าอ่า สาวมา
สาวกรี๊ดเต็มเลย
สาวมาจีบไหม
มี
แล้วเวลาจีบเนี่ยสมัยนั้นน่ะเขาจีบกันยังไงไหมเพราะต้องบอกก่อนนะสมัยก่อนไม่มีมือถือไม่มีเขาจีบแม่ยังไงอ่ะ
ไม่สมัยก่อนยังไม่กล้าทำอะไรมากเพราะเราเป็นทั้งหัวหน้าห้องเป็นนู่นเป็นนี่ก็จะมีสาวๆพี่บุ๋มอะไรอย่างเงี้ยมีบ้าง
อ่า อ่าอ่า มีเขียนจดหมายใต้โต๊ะไหม
มีมีแล้วก็มีแบบอาจจะมีรุ่นพี่เดินผ่านหน้าห้องน้องบุ๋มอะไรอย่างเงี้ยมีตะโกนบ้าง
อ่าอ่าอ่า อ่า
แล้วก็ที่ตลกก็คือมีวันหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งที่รุ่นพี่เขาก็เดินมาถามเราว่าวันที่สิบสี่มีนาหลังสิบสี่กุมภา
อืม อ่า
มันจะเป็นวันที่ผู้หญิงควรจะมอบคืนผู้ชายถูกไหม
ครับเก่า
เขาก็เก่ามากเลยเขาเรียกไว้ไว้วาเลนไทน์รู้ไหมรู้รู้
เก่าเก่ามาก คือเอางี้ดีกว่า สิบสี่กุมภาคือวันวาเลนไทน์นะครับเราเป็นคนให้
คือวันเลย ใช่ ใช่
นะครับหลังจากนั้นสิบสี่มีนาเราต้องเป็นฝ่ายให้
อ่าถ้าเรามีใจ
ก็เรามีใจ
เออเออมันจะเป็นยุคอย่างนี้เพราะมันไม่มีมือถือเขาก็จดใจจดใจจ่อหน้ายืนรอเราหน้าโรงอาหารแล้วเขาก็บอกว่าสิบสี่กุมภาต้องผมได้ช็อกโกแลตไหม
เออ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  อืม
เราก็ช็อกโกแลตไหนวะ
เอาแล้วก็เริ่มงงเออ
เออแล้วภาพแม่งก็เหมือน flashback ละครอะ
เออ
ฟืบไปเพื่อนนั่งแดกช็อกโกแลตกันอยู่ เดินไปที่โต๊ะอาหารเฮ้ย
ครับ
ช็อกโกแลตที่มึงกินวันนั้นอะของกูใช่ไหมเพื่อนบอกอ้าวก็มึงไม่ชอบช็อกโกแลตไม่ใช่แต่มึงควรบอกกูบ้างว่าผู้ชายมาให้เลยไม่ได้มีแฟนก็เพราะอย่างนั้นอ่ะเพื่อนเอาไปกิน
อืม ตอนประกวดอะ
อืม
มีแฟนยัง
ไม่มี
ไม่มีเลย
ผู้ชายขอเลิก เพราะเราไปเรียนออสเตรเลีย
อ๋อฮะ
แล้วสมัยนั้นก็ยังไม่มีมือถือ
ย่า
ยังไม่มีมือถือต้องเป็นโทรศัพท์ทางไกลยืนหยอดเหรียญติ้งติ้งยืนหยอดเหรียญ
เออเออเออ
<laughs> ยุคยืนหยอดเหรียญ
โอ้แล้วก็แล้วก็แล้วก็ขอโทษนะเมื่อก่อนอะแดกเหรียญเก่งเลย
จริงจริง
หมดเป็นร้อยอ่ะ
ใช่ไหมเคยโทรหาสาวใช่ไหม
เคยแม่บาทหนึ่งจะคุยได้สามนาที
อืม
แล้วเวลาเราคุยนานๆเนี่ย เหรียญเนี่ยเต็มกระเป๋า
เออ
ผมเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้แม่คนจะต่อยาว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 แล้วก็ก๊อกก๊อกเสร็จได้ยังก๊อกก๊อกก๊อกเสร็จได้ยัง feel แบบนั้นแม่
เออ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  ที่นู่นก็ประมาณนั้นแหละแล้วก็ยิ่งโทรจากออสเตรเลียมาไทยอ่ะมันใช้เงินเยอะมาก
ตอนนั้นจำได้ไหมนาทีกี่บาทหลายร้อยหลายพัน
โอ้เป็นร้อยเป็นร้อยเป็นร้อยอยู่แล้วก็ไม่ไหวไงแล้วก็เลยนานๆโทรทีพอทีนี้กำลังจะกลับจู่ๆก็เราก็โทร
เดี๋ยวก่อนก่อนจะจับมีฝรั่งจีบไหมอยู่นู่นอ่ะ
กำลังจะกลับจากออสเตรเลีย มีแต่เราไม่เอาเพราะเราเชื่อว่าเราจะคบกับคนไทยคนนี้ไงที่เขา
ถ้าย้อนกลับไปได้เอา
เอาไปแล้ว <laughs> งงงี้ไม่
ไม่งั้น เพกลับมาแล้วปุ๊บ
อืม
ปุ๊บเสร็จปุ๊บเลิกกับคนนั้นเลย
เขาขอเลิก
คุณคุณจะ
เขาเจอคนอื่น
อันนั้นประกวดยัง
ยัง
ใครเป็นคนชักจูงแม่ประกวด
แม่ถีบเข้าประกวดคุณนายประนอม
คุณนายประนอมดิบก็ก็ประกวด
เรื่องของเรื่องคือไปเป็นอาจารย์อยู่มอเกษตรเออแล้วจะมีหนุ่มวิศวะมากิ้วก้าวกิ้วก้าวเราเยอะเออเราก็เลยแบบว่าเออหรือว่าเราคงต้องแต่งหน้าให้ดูภูมิฐานมากขึ้นแต่แต่งหน้าไม่เป็นเครื่องสำอางก็ไม่เคยซื้อแม่ก็เลยบอกว่าไปประกวดสิตกรอบก็ได้เครื่องสำอางกลับบ้านฟรี
อ่า อ่าอ่าอ่า อือฮึ ครับ เหมือนแม่ประกวดขำๆอ่ะ
ตกรอบ ก็ใช่ไงประกวดวันอาทิตย์กะตกรอบแล้ววันจันทร์ก็ไปสอนต่อก็เลยไม่ได้เขียนใบลาราชการด้วย
คือเหมือนเอามันอ่ะ
มาเอาเครื่องสำอางมาเอาประสบการณ์แล้วก็มาแบบกลับบ้านตกรอบอ่ะอาจารย์แม่เป็นประธานกรรมการประกวด
โหรอเรือต้องชัด
เป็นผู้เข้าประกวดคนแรกที่เป็นอาจารย์
ครับ
แล้วก็จบปริญญาโทมาแล้ว
อุ๊ยแม่เป็นอาจารย์เหรอ
เป็นอาจารย์อยู่มอเกษตร
ต้องมีหนุ่มๆเด็กๆมันจีบเยอะแน่เลยอ่ะ
ก็ใช่ไงถึงต้องมาหาเครื่องสำอางแต่งหน้าไงที่น่ากลัวคืออาจารย์ข้างๆฉันต่างหากเออ
อันนี้อันนี้หนูหนูหนูเป็นแม่แม่บุ๋มนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อันนี้อันนี้อาจารย์เขาทำหน้าไง
อืม ยังกระสวนสัตว์เลยเนาะเสียงดัง อย่างเงี้ยฉันจำได้
มีจำคน
มันน่ากลัวมาก
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บได้ตำแหน่ง
อืม
ตอนนั้นเหวอไหมเอาตรงๆเขาว่าเหวอไหม
ถ้าย้อนอดีตได้ในชีวิตจะอยากจะกลับไปทำ
ทำไมอ่ะ
เพราะตอนที่ประกาศได้ตำแหน่ง ไม่ได้ดีใจ
สำหรับตำแหน่งนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ได้แก่ หมายเลข ห้าสิบสาม ครับ นางสาวปนัดดาวงศ์ผู้ดีครับ
และนี่ก็คือนางสาวไทยคนล่าสุดนะคะ ที่ เธอคือสุภาพสตรีในปีนี้นะคะ ที่ได้รับตำแหน่งอันทรงเกียรติสูงสุดนี้
แน่นอนตอนดีใจนางงามที่แบบ
ใช่ไหม
เออนี่เนี่ยนี่ไปโดน
อย่างเงี้ย
แล้วสมัยคุณนายคุณนาย
ทุกกว่าจะประกาศตำแหน่งอ่ะประกาศทั้งเงินรางวัลทั้งนู่นทั้งนี่รองหนึ่งก็จะ
อ่าเราก็ไม่บิ้วแล้ว
โอ้ยนานมากเลยนะแล้วเราก็ไม่รู้ภาษาไทยก็ยังไม่แข็งแรงพอประกาศปุ๊บหมายเลขห้าสิบสามนางสาวปนัดดาวงศ์พอดีอ่ะบักกูนี่ว่ะแล้วที่หนึ่งรองหนึ่งวะเราต้องต้องอย่างนี้ไหมรองหนึ่งไหมแล้วถ้าเกิดกูได้แค่รองหนึ่งอีที่หนึ่งจะแบบอะไรเนี่ยทำอะไรทำท่าอะไรก็เลยยืนนิ่งๆไว้ก่อนแต่พอแบบเออเออต้องไหว้ใช่ไหมพอไหว้ปุ๊บสายสะพาย
ย่า เออเออ เออเออเออ
ขวัญใจช่างภาพได้ขวัญใจช่างภาพก็หล่น
ครับ เอา
แล้วเราก็จับขึ้นมาเนี้ย แล้วก็ยิ้มนานยิ้มนานฟันฟันแห้ง
เออ
เลียฟันอีก ตะขาวข้างหน้าย่อลงอาจารย์หมุมย่อลงเราย่อย่ออ่ะมงมาบนหัวอ่ะกูได้
เอามึงมาพอดี
แล้วเมื่อกี้ไม่ได้ทำท่าแล้วก็เลยโดนเมาว่ายายเนี่ยมันรู้อยู่แล้วว่าจะได้ตำแหน่งมันรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเด็กเส้นตำแหน่งมาเลย
ที่จริงฉันน่ะ
ไม่รู้เรื่องเนี่ยอะไรเลย จะกลับบ้านด้วยหนีกลับบ้านด้วย
ทำไมอ่ะ
โดนตะปูใส่รองเท้า
โดนแกล้งป่ะสมัยนั้นมีแกล้งไหม
ก็นี่ไงฉันเองเนี่ยแหละตะปูในตำนาน
จริงเหรอไอ้ที่เรา
ตะปูในตำนานที่เอาไปเล่นทำละครกันน่ะนี่แหละ
ไอ้ที่ในนงในหนังในละครเนี่ยว่ามีการกรีดเสื้อพงเสื้อผ้าเอาตะปงนี่คือเรื่องจริงอยู่เนี่ยแม่
อืม กูโดนเองเนี่ย
นี่ที่เอาไปทำหนังที่แบบว่าเป็นเรื่อง story แบบ Club Friday นี่คือของแม่อะเนี่ย
เออรู้ด้วยว่าใครทำ
แต่ไม่ไม่เอา
เขาขอกองประกวดขอไว้และถ้าเป็นสมัยนี้นะ
เออ
มาทำกันอย่างนี้นะตาย
มีดารามาจีบแม่ไหมสมัยนั้น
ดารายังไม่มีส่วนใหญ่จะเป็นนักการเมืองทหารตำรวจสสอะไรพวกเนี้ยอย่างเงี้ยพวกแบบตำแหน่งสูงๆอ่ะเพราะว่าเราจะออกงานอย่างนี้เยอะกองประกวดก็จะห่วงเราถึงขนาดที่ว่าเช็คมือถือไอ้รุ่นที่แบบพับหน้าปั๊บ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 แค่นั้นเองอ่ะแล้วก็
อุ๊ย โอ้เอออ่าเป็น โมโตโรล่า
มาตัวอะไรอย่างนั้นอ่ะแล้วก็เขาห้ามคุยกับผู้ชายค่ะ
อ่าอ่า สมัยยุคสองพันคือเป็นอย่างนี้แม่
ปีสองพันยังห้ามมีผัวค่ะห้ามตอบคำถามเรื่องความรักด้วย
ไอ้นี่ อ่ะถ้าสมมติว่ามีคนถามแม่
อ๋อ อ่ะต่อยไตรภพเลยคนถามคนแรกถ้าสมัยก่อนจะโดนบรีฟว่าอืมไม่มีหรอกค่ะ
ไม่มีหรอกค่ะ
แบบตอบแบบแบบนางงามอะเนาะอ๋อไม่มีหรอกค่ะ
เออไม่มีหรอกค่ะ
แบบตอนนี้ก็ตั้งใจทำงานมากกว่าค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม เวลาจะจีบแม่ยุคนั้นน่ะ จีบยังไงแม่หายไปตรง
ถ้าเป็นแฟนคนแรก
อืม
ผู้ใหญ่จัดหาให้ค่ะผู้ใหญ่ก็มองว่าด้วยคุณสมบัติที่เหมาะสมกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่ไม่ได้มองว่าไลฟ์สไตล์หรือชีวิตจริงๆเวลาเราที่เราเจอคนกับชีวิตตอนอยู่บ้านอ่ะเราทำตัวไม่เหมือนกันถูกไหม
อืม ครับ อืม อ่าอ่าอ่า
มันก็เลยกลายเป็นว่าสิ่งที่มันเจอกันน่ะมันเข้ากันไม่ได้เพราะว่าเขาสไตล์จีนแล้วเราก็ฝรั่งจ๋าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย
อ่าก็เลยไม่ได้
ไม่ได้
เวลาจีบเนี่ยแน่นอนว่าสมัยก่อนมันคงไม่มีไลน์ไม่มีเรียนใช่ไหมเนาะ
เพจเจอร์เคยเจอ <laughs> คิดถึงนะหลับฝันดีหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบขึ้นมา
แล้วเขาก็จะแล้วแล้วพวกโอเปอเรเตอร์ก็แบบรับนะฝันดี
เออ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  เขิน แต่ถ้าเกิดตอนตอนมัธยมอ่ะจะเป็นการจีบแบบโทรศัพท์พ่อเป็นคนรับพ่อจำได้เลยวันหนึ่งพ่อรับสามสิบสามสายฉันคือนางนพมาศโรงเรียนบดินทร์แล้วได้ถือป้ายใหญ่ก็คือป้ายห้าพระเกี้ยวห้าโรงเรียนเจอฉันหมดเขาก็เลยแบบพุ่งมาแบบทุกคนมันพุ่งมาแบบน่ากลัวมาก
เออ
มาจีบก็น่ากลัวมากอ่ะตอนนั้นคือเรียนไม่ได้เลยอ่ะ
ของขวัญที่แม่ได้แล้วแม่รู้ได้และยิ้มเมื่อกี้คืออะไร
แรกๆอ่ะดีใจกับได้ช่อดอกไม้ค่ะจากฮอลแลนด์หรือจากอะไรเงี้ยเออต้องเป็นดอกกุหลาบก้านใหญ่ๆนั่นอ่ะคือยิ้มปริแล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันแพง
จำได้ไหม เออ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  เออเออเออ เออแล้วของขวัญที่แม่อีสุดเวลาได้มาคืออะไร
ช็อกโกแลต
ไม่อันนี้คือว่าเรื่องคือ basic อยู่แล้วแม
ก็ไม่เอาไงเขาไม่ถามฉันน่ะเขาไม่ถามฉันว่าฉันกินไหมฉันไม่กิน
่ จำไว้นะ แม่ผมไม่ชอบช็อกโกแลตทำไมถึงไม่ชอบช็อกโกแลต
เพราะเคยโดนเพื่อนแกล้งแล้วก็แบบเอาแบบขมๆมาให้กินแล้วมันรู้สึกมันไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่
ก็เลยเกลียดไปเลยเข้าวงการบ้างล่ะแม่
เออ อ่านข่าวก่อนสิ่งแรกที่ทำคืออ่านข่าว
อันข่าว อ่านข่าวช่องไหนวะแม่ผมตาม
ไอทีวีเพราะเป็นนางสาวไทยยุคไอทีวี
หู หูไปไปย้อนมาไอทีวีคืออะไรย้อนไปยาวๆอูนานมากแม่แม่
ไอทีวีโดนปิดไปแล้วอ่ะคิดดูแล้วกัน ใช่
แม่อ่านข่าวกี่ปีน่ะ
ไอทีวีเนี่ยก็คือยันช่องปิดนั่นแหละแต่ก็อ่านข่าวมาตลอดก็คือทำรายการเกี่ยวกับข่าวตลอดใช่ไหมจะเป็นสไตล์เล่าข่าวหรือว่านั่งอ่านข่าวเคยนั่งอ่านข่าวช่องสิบเอ็ดด้วยตอนเช้าหกโมงเช้าถึงแปดโมง
อือฮึ อือฮึ ต้องตื่นกี่โมง
ตื่นตีสี่
ผมอยากจะบอกทุกคนว่าผมเล่นละครกับแม่บุ๋ม ละครเรื่องแรกของผมนะครับ
ใช่
และโดนตบครั้งแรกในชีวิตเฮ้ยที่จริงอะตบตบหลอกก็ได้
เพราะเพราะอะไรเดี๋ยวเล่าก่อนเพราะว่านี่คือเรื่องแรกของแท็ค
เอางี้ อันนี้นี่
ภรัณยูแล้วแท็ค ภรัณยูเนี่ย เล่นแข็งมากเปลี่ยนชื่อเป็นแท็กมันเทคแล้วอะ
ไม่ต้องพูด
พ่อพ่อกับเทคเทคเทคกูจำชื่อเทคได้มากกว่าแท็กอะคิดดูแล้วกันมาเล่นแข็งเป็นสากกระเบือและต้นไม้อะคิดดูจนมีฉากวันหนึ่งที่มันฉากทะเลาะกันเราทะเลาะกันแล้ว มันต้องร้องไห้ค่ะ ก็เลยแบบทะเลาะทะเลาะกันปุ๊บ ผู้กำกับเป็นคนบอกเอง
ใช่
ถ้าตบได้ก็ตบ
เอาอย่างนี้สมมุตินะถ้าละครนะถ้าถ้าละครเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้ตบ
สมสมมติถ้ากลับฝั่ง อ่ะจริงจริงจริงถ้าถ้าในละครเนี่ย
อ่ะตบหลอกก็ได้ อ่ะตบหลอกก็ได้
นี่คือตบหลอก
ตบหลอกตอนนั้นไง
แต่มันไม่ร้องไห้ไง แล้วแบบตบเข้าสมมติฝั่งเป็นฝั่ง
หัวอ่ะหัว
เข้านี้เลยค่ะนิ้วเนี่ยขึ้นหน้าเขาเลยห้านิ้วแล้วเขายืนนิ่งค่ะเขายืนนิ่งคือเขาไม่รู้ว่าชีวิตผมอะจะทำอะไร
ขอบคุณมาก อืม
กับชีวิตต่อไปเขายืนนิ่งแต่น้ำตาไม่ไหลอัตโนมัติ
แล้วผ่านเลยเว้ย
เทคเดียวผ่านนั่นคือครั้งแรกที่เทคเดียวผ่าน
ใช่ตกใจมาก หลังจากนั้นนะแม่จำได้ว่าสมัยก่อนมันมี Gossip Star
อืม
ใครถ่ายคนเนี้ยได้หนึ่งร้อยบาทใครถ่ายคนนู้นได้ห้าร้อยบาทเคยมีภาพคู่กับแม่ด้วยนะไปเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วบอกว่ากิ๊กกันเว้ยที่จริงอ่ะไปกับแม่เพราะอะไรรู้ป่ะ
ใช่
ไปหาซื้อเน็กไทเอเวน
เรื่องของเรื่องอ่ะมันมีงานเหมือนการกุศลนะคะที่ต้องรับโทรศัพท์อ่ะเออแล้ว
ครับ ช่วยนู่นช่วยนี่
แล้วลูกชายมาจากต่างจังหวัดไม่มีอะไรเลยกับชีวิตเสื้อผ้าเน็กไทอะไรไม่มีก็เลยอ่ะลูกไม่ได้หนูเอาเสื้อนักเรียนหนูมาแล้วกันแต่เอาเน็กไทดีๆไปหน่อยก็เลยไปเลือกให้ด้วยความดีเพราะว่ามันคือละครที่เขาส่งกันไปละครเรื่องของเราส่งกันไปแล้วเราเล่นเป็นแม่มันอ่ะเราก็เลยเอออินกับบทว่างเราก็เลยเออให้มึงก็ได้อ่ะไปอย่างนี้นะลูกไปสภาพดีๆหน่อย
ครับ เออ ถูก
เออเลือกให้ผลปรากฏโดนถ่ายรูปว่าบุ๋มกับแท็กมีอะไรกัน
ใช่แต่มึงไม่รู้หรอกว่าก่อนหน้านี้กูโดนตบมาไอ้เวนกูเจ็บมากๆเลย
ซึ่งตอนนั้นถามว่าบุ๋มเสียใจไหมบุ๋มเสียใจมากนะคะเพราะว่าเราเรารู้สึกดีกับเด็กคนเนี้ยมากคือคนคนอาจจะมองเด็กคนนี้เฮี้ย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 เลย
อืม เดี๋ยว อ่ะโอ้เฮียดูไว้ครับว่าบุ๋มปนัดดาไม่เคย
โกหก
โกหกใครแล้วไม่เคยด่าเฮี้ยออกรายการ
เด็กซ่าเด็กเลวในสายตาคนอื่นบ้างเลวในเรื่องไม่ใช่เรื่องงานนะเรื่องงานเขาเป๊ะ
อ่า อืม
แต่ถ้าเป็นเรื่องผู้หญิงในสมัยก่อนคือเหี้ย <laughs> แต่เราอ่ะเรามองในฐานะที่เด็กคนนี้มีความตั้งใจดี
อืม
ดันมีข่าวกับลูกชายตัวเองแล้วก็แก้ข่าวไม่ออกด้วยเพราะกี่ปีกี่ปีคนก็ยังถามถึงข่าวเนี้ยแล้วข่าวพอมันฝังอ่ะเนาะ
มันก็คือมันก็คือไปเลยเว้ย่ใช่มันไม่มีเมื่อก่อนเนี่ยเวลาดาราโดนอะไรนะอันอันนี้บอกแม่แล้วก็บอกท่านผู้ชมนะ
มันก็จะอยู อย่างนั้น อืมอืม
เราจะโดนโดยที่เราไม่ได้แก้ข่าวถ้าจะแก้ข่าวคือต้องไปงาน
คือถ้าเป็นสมัยนี้ก็คือว่าถ้ามีข่าวปุ๊บเราก็จะเขียนในพื้นที่ของเราเองก็คือ
ครับ
ไอ จี ของเราว่าไอ้ข่าวนี้นะมีความจริงยังไงและไม่จริงยังไง
อืม อืม สมัยก่อนใครจำได้บ้างแม่บุ๋มสาวมอเตอร์ไซค์คุณผ่านมอเตอร์ไซค์มาแล้วกี่ยี่ห้อครับ
โห แทบจะทุกยี่ห้อลองมาหมด ฮอนด้า ซูซูกิ
ยามาฮ่า
ยามาทุกยี่ห้อ
ผ่านมาหมดแล้ว
ลองมาหมดแล้วค่ะ
เคยล้มกี่ครั้ง
นับไม่ถ้วน
ดูซ่าขนาดไหนหลายๆคนไม่รู้นะหลายๆคนเกิดมาอุ๊ยแม่บุ๋มอยู่รายการนั่งเคลียร์คุณเชื่อไหมคุณนี่แสบที่สุดแล้วเรื่องมอเตอร์ไซค์
<laughs>
ไปดูไปดูได้เลยเคยจำได้ไหมว่ามีรถกี่คันในบ้าน
มากสุดสิบสี่คัน
สิบสี่คันพ่อ
<laughs> คัน
ทำไมซื้อรถขนาดนั้น
ไม่เพราะทำทีมแข่ง
เมื่อก่อนสมัยก่อน
เมื่อก่อนทำทีมปนัดดาเรซซิ่งเลย
โอ้โห
ชอบมากทำ
ชอบมากแข่งเฟี้ยว
แข่งเฟี้ยวในเนี่ย
หกลงหกล้มมาหมดแล้ว
โอ้ยพิระนี่คือเพื่อนกัน <laughs> แล้วเชื่อไหมว่าเขาถึงขนาดประกาศหยุดสนามอ่ะปนัดดาล้มแล้วไม่มีใครกล้าแข่งทุกคนบอกว่าช่วยเอาปนัดดาออกไปที
ทีละคือเพื่อนกันทีละ อือฮึ
เพราะเขาบอกว่าถ้าเขาเกี่ยวที่ฉันล้มหรือทำดิฉันล้มโดยตกใจหรืออะไรก็ตาม
ครับ
เขากลัวข่าวแล้วสปอนเซอร์ไม่เข้าเขาเขาก็เลยช่วยปนัดดามึงอย่าแข่งมึงนั่งดูเฉยๆมึงอยากขับมึงขับคนเดียว
อ่า ครับ อืม ช่วงนั้นเราเฟี้ยวไหมนึกในใจผมว่าช่วงนั้นแม่เฟี้ยว
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ลองไปถามอีอาร์ตประสุทธิ์สิว่าเป็นผู้หญิงที่ขี่เร็วที่สุดในประเทศไทยอ่ะ
อืม
สามร้อยยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบ
เสาไฟฟ้าที่คุณเห็นเนี่ยมันจะเป็นติดกันอย่างนี้เลยค่ะมันจะแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจะติดปุ๊บเลยแล้วแรงจีของรถเนี่ยคือหมายถึงว่าเราต้องกอดไปกับรถเลยนะ
ครับ อืม อืม
นั่นแหละมันมาก
ถ้าล้มมาเนี่ยสมมติว่านั้นล้มมาก็
อย่าคิดสิเศษยังไม่เหลือเลยนะ
มึงไม่ต้องเลยมึงหาเมนได้
เมนไม่ต้อง
เผา
ไม่มีเศษ
ไม่มีเศษ
ไม่มีเศษเหลือให้เผาเลย
หายเลย แน่นอนว่าแม่เนี่ยมา กีฬาเกี่ยวกับผู้ชายต้องมีหนุ่มๆมาจีบเยอะมาก
โอ้โหตอนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะเข้าใจว่าฉันจะได้อยู่ท่ามกลางผู้ชายเปล่าเลยแม่งขี่ไม่ทันไง
มึง อ่า
<laughs> มีผู้ชายพยายามขี่ตามกูกลับบ้านคนเดียวเฉยเลยหันมาหายไปไหนหมดวะ
แล้วก็ออกทริปด้วย
ขับจากประเทศไทยเนี่ยไปหลวงพระบางเนี่ย
อ่า
ขับไปสามสิบสามคนผู้หญิงคนเดียวอ่ะ
ผู้ชายมาจีบแม่แม่เคยนับว่ากี่คน
ไม่นับนับไม่ได้
มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ทุกวันมีมาทุกวันลูกอะถึงขนาดหันมาถามอะคนที่เท่าไหร่แล้ววะ <laughs> ถามว่าแซวแม่อย่างเงี้ย
เออแม่แล้วเคยเอาหนุ่มๆให้ไอ้ตัวเล็กดูไหมถ้าสมมติว่า
ให้ดู ทุกคนจะรู้หมดคืออันดาจะต้องรู้หมดเขาจะชอบไม่ชอบเขาต้องผ่านเขาเกิดมีคนแบบมายุ่งแบบอันดาจริงอะผมอยากให้เขาเรียนอย่างนี้นะคือทำตัวเหมือนอยากเป็นพ่อ
อ่าอยากคนอ่า
เอออยากเป็นพ่อคนต่อไปเงี้ยผมอยากอย่ามายุ่งกับหนูเงี้ยปุ๊บคำเนี้ยปุ๊บเรารู้เลยลูกไม่เอา
อืม แล้วแม่สืบ
มันมีคนมาจีบนะ
อืม
แล้วจะอ้างว่ายังอยู่กับเมียแต่เลิกกันแล้วกูก็ไม่เอาแม่มีกฎข้อหนึ่งกับชีวิตคือฉันจะไม่ทำร้ายผู้หญิงเด็ดขาด
แล้วผมถามเลยทุกวันเนี้ยยังมีมาจีบแม่อีกไหม
ไม่มีแล้วมีผัวแล้ว มันมีกลุ่มอะกลุ่มอะชื่อกลุ่มใน Facebook อะกลุ่มอยากบุ๋มปนัดดา
มันมีด้วยเหรอแม่
มี
ไอ้เหี้ยกูปะเนี่ยหัวหน้ากูแอดมินปะเนี่ย
ไม่เป็นพัน
กูเป็นแอดมินปะเนี่ย
แฟนคลับคนนึงอะ
เออเข้าไปดู
เข้าไปดูสร้างโปรไฟล์เข้าไปดูหน่อยว่าใครอยากรู้จริงๆว่ากลุ่มตลาดไหนว่าที่แบบรักกูขนาดเนี้ยกลายเป็นเด็กวัยรุ่นนะ
เออ มันมี
เราก็เลยบอกว่าโอ๊ยขอบคุณนะฮะที่รู้สึกจริงใจขนาดนั้น
แม่ทรงแม่แม่ทรงแบบ mom and son นะแม่
<laughs> มอมแมนสัน
แม่รู้นะกูว่าแม่ดูกูดูตรง อย่างแม่บุ๋มปนัดดาเนี่ย
เออ
ดูเว็บโป๊
ดูค่ะแต่ดูเพื่อมันจะมีคลิปที่เด็กแจ้งข้อข้อข้อหามาว่า
อ่า
หนูมีคลิปหลุดค่ะแม่จะได้เป็นหลักฐานไปไปจัดการกับคนที่ปล่อยคลิปค่ะ
แล้วกูอยากให้กล้องมาดูที่กูนั่งทำงานแล้วมาดูคำถามกูแม่ขอถามเรื่องบนเตียงหน่อยแม่คิดว่าเรื่องบนเตียงเนี่ยเต็มสิบแบบแม่แม่คิดว่าแม่เท่าไหร่
โอ้ยไม่กล้าให้คะแนนตัวเองเดี๋ยวหาว่าคุย <laughs> เต็มที่ไม่มีถอยค่ะ
สโลแกนสบู่ใหม่ใช่ไหม มีมีด้วยนะกระดังงาลนไฟนะแม่รู้สึกไงมีคำพูดนี้
อืม จริงๆแล้วมันไม่ได้ไม่ได้ชอบนะเพราะว่ากระดังงามคือคนที่หย่าร้างเราไม่ได้อยากเลิกกับแฟนคนไหนเลยเวลาเราคบเราก็อยากคบอย่างจริงใจเราอยากจะอยู่กันแบบชั่วชีวิตแหละนะเป็นความฝันของผู้หญิงอะแต่เมื่อมันอยู่กันไม่ได้เราก็ต้องเลือกที่จะเดินไปข้างหน้ามากกว่าไงอืม
ครับ ครับ อือฮึ อือฮึ แล้วดูคำถามไอ้เหี้ยเหตุการณ์ความรักไหนที่ระทึกที่สุดในชีวิตแม่ใช้คำว่าระทึกนี่คือแบบอามาเกดอนเลยนะแม่
มีครั้งหนึ่งตอนนั้นทำงานแบงค์ตอนนั้นทำงานแบงค์
เดี๋ยวแม่ทำงานแบงค์ด้วยเหรอ
เคยทำงานซิตี้แบงค์ตอนนั้นเป็นนักศึกษาอยู่อยู่
เออ
เอ แบค ใช่ไหมอยู่ปีสามแล้วก็ไปฝึกงานที่ซิตี้แบงค์
เออ ครับ
แล้วยังไงก็ไม่รู้เขาอะเห็นด้วยศักยภาพมั้งเขาก็เลยรับเราเข้าทำงานบรรจุเลย
อืม
เงินเดือนเท่ากับคนจบปริญญาตรีเลยทั้งๆที่เราจบแค่ปีส
อืม
ม
ครับ
โดยที่เราเองสามารถไปเรียนเป็นภาคค่ำได้เราก็เลยเอาเลยไงเราก็ทำเลยเพราะว่าเรากะว่างานมันน่าจะหายากอะไรอย่างเงี้ยก็มีหนุ่มหนุ่มหนุ่มคนนึงเจ้าของธุรกิจเนี่ยมารับเราหน้าแบงค์ผ่านตรงถนนเส้นสุขุมวิทจากสาทรอ่ะผ่านเส้นสุขุมวิทอ่ะมีการเบรกคือรถสกัดกันคนที่เราคุยอยู่ด้วยที่ที่มหาลัยมีการตัดหน้ารถแล้ว
เออ ครับ ครับ อ่า
กระชากรถแล้วก็ดึงเราออกจากรถกลับไปนั่งรถเขา
ไอ้ที่เหมือนในหนังเลยไอ้เวน
ระทึกไหม
เดี๋ยวเคยไปบอกใครบอกว่าแม่เคยทำงานแบงค์เนี่ย
ไม่เคย
ไอ้ชิดกูไอ้ชิดเพิ่งรู้นี่ว่าแม่ทำงานแบงค์
เป็นพนักงานแบงค์ค่ะยกปลามาก็มีค่ะ
เดี๋ยวยกยกปลาคือ
ยกปลาคือไปเวลาเรือประมงที่จะขึ้นปลามาเนี่ยเขาก็จะใส่เข่งมาใช่ไหมเรามีหน้าที่ในการรับเข่งเนี่ยกระจายให้แม่ค้าที่เขาก็
แม่แม่ทำตอนอายุเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนั้นสิบสี่
แม่เคยบอกใครว่าเนี่ยแม่เคยยกปลาเนี่ย
ไม่เคย
ที่บุ๋มปนัดดาเคยยกปลา
เด็กเสิร์ฟก็ทำ
เด็กเสิร์ฟเสิร์ฟที่ไหน
ออสเตรเลียไง
ดูดูดูแม่ดูนี่เทคนิคการมัดใจฉบับแม่บุ๋ม
บอกเทคนิคทั้งหมดไม่ได้เพราะผู้ชายแต่ละคนชอบอะไรไม่เหมือนกัน
อ่ะถ้าสมมุติผมแม่อ่ะแม่จะเอา
อย่างแท็กเหรออะไรก็ได้มันเอาหมดอะ <laughs> ถ้าถามผัวปัจจุบันฉันเนี่ยถามว่า
เดี๋ยวก่อนนะเรื่องหัวแม่เนี่ยวันๆนะผมเห็นแต่อย่างนี้กันลูก
<laughs> ใช่ เลี้ยงเด็กอะเหนื่อย
ระหว่างเรื่องบนเตียงสมัยสาวๆกับสมัยเนี้ยแตกต่างกันไหม
อืม ต่างสิ
สมัยก่อนอาจจะเล่าร้อนอะเนาะ
เออมันก็แบบมีแรงแล้วก็ไม่มีอะไรจำเป็นต้องทำในชีวิตเยอะมากแต่เดี๋ยวนี้เหรอ <laughs> นั่นลูกนั่นนู่นนั่นนี่งานโอ้เต็มไปหมด
ผมพูดเลยนะพ่อแม่ทุกคนอ่ะเดี๋ยวนี้ต้องนัดก่อนนะเธอวันนี้ว่างไหม <laughs> วันนี้ลูกนอนกี่โมง
ต่อให้นัดกันก็แคนเซิลก็มี
นัดกันก็ก็มีแล้วเดี๋ยวนี้ลูกแม่เป็นสาวแล้วแม่สอนเขายังไงบ้างอ่ะ
ไม่ต้องสอนหรอกเดี๋ยวนี้สื่อแบบเยอะแยะมากมายดูข่าวดูอะไรไปพร้อมกับเขาให้เขาได้คิดเองให้เขาได้ดูว่าเฮ้ยถ้าทำอย่างนี้แล้วดันโพสต์คลิปขึ้นมาถ่ายกับผู้ชายหรืออะไรขึ้นมา
อืม อืม
มันอันตรายยังไงบ้างคือให้เขาคิดเองแล้วมันระวังว่ามากกว่าค่ะ
ครับ อืม ครับผมแน่นอนว่าเราอยู่เนี่ยเรื่องเซ็กเนี่ยยังสำคัญกับเราไหมแม่อย่างผมผมสำคัญนะ
สำคัญค่ะ
สำคัญนะ
สำคัญค่ะถ้าไม่มีคือจบค่ะ
อืม
โอ้โหอย่างนี้เลย
เซ็กที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตแม่
ตื่นเต้นทุกครั้งที่เจอใหม่
<laughs> เด็กในฝันแม่เป็นอย่างนี้ <laughs> ดูแม่ดูดิ
ไม่ต้องอะไรมากมั้งคือได้แบบอิ่มสบายสบายอิ่มอิ่มก็มีเวลาให้นอนพักไม่ต้องแบบรีบแต่งตัวลงมาอุ้มลูกต่ออะไรอย่างเงี้ย
สบายสบายไป นี่ในฐานะที่เป็นหนึ่งที่เคลื่อนไหวในการรณรงค์เรื่องข่มขืน
อืม
เรื่องประหาร แม่คือที่หนึ่งเลยนะ
คือแต่ก่อนเนี่ยเราเข้าใจว่าคำว่าข่มขืนอย่างเดียวอะโทษมันไม่ถึงประหารค่ะมันก็ได้แค่
ครับ ติดคุก
สี่ถึงยี่สิบปีติดคุกแล้วก็โทษปรับ
บางครั้ง ลดโทษ
ตอนนั้นที่ปีห้าเจ็ดที่แม่ทำจำได้ไหมที่เปลี่ยนเนี่ยตอนนั้นอะโทษปรับยังอยู่แค่
เออเออ
แปดพัน ถึง สี่หมื่น บาทปรับ
ไอ้
ลด
ปรับน้อยมาก
สารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งอ่ะแม่ก็เลยรู้สึกว่ามันน้อยไงมันไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายเกี่ยวกับผู้หญิงอ่ะมาสามสิบสามปีแม่ขอเคลื่อนไหวตรงนี้ได้ไหมไม่ใช่ว่าไม่เคยมีผู้หญิงพยายามนะมีแต่มันไม่สำเร็จไปนั่งกินนอนหน้าสภาก็แล้วอะไรก็แล้วไอ้โทษจำคุกเนี่ยยังอยู่สี่ถึงยี่สิบปีแต่โทษปรับเนี่ยปรับจาก
อืม อืม
แปดพัน ถึง สี่หมื่น เป็น แปดหมื่น ถึง สี่แสน บาทเราก็เลยยังไม่พอใจเพราะว่ามันยังอยู่ที่ สี่ถึงยี่สิบ ปีเรายังรู้สึกว่ายังน้อยไปเพราะอะไรเพราะคุณอย่าลืมว่า
ครับ
คดีข่มขืนคือคดีที่ร่างกายต้องเจอกันค่ะ
อืมอืมอืม
นั่นหมายถึงบ้านมันต้องใกล้กัน
ครับ
หรือมันต้องมีทางทิศทางที่ที่จะต้องเจอด้วยร่างกายและร่างกายได้ดังนั้น
อืม
เราก็เลยยื่นเรื่องอีกครั้งหนึ่งขอยกเลิกพระราชทานอภัยโทษ
อ่า
ดังนั้นมันก็ตัดตอนตั้งแต่ตอนแรกไงตามกฎหมายใช่ไหมว่านักโทษประเภทนี้อย่างนี้อย่างนี้ที่เราต้องการเนี่ยไม่ได้ส่งขึ้นไปก็คือนักโทษข่มขืนห้าประเภท
อืม ครับ
ข่มขืนแล้วฆ่าข่มขืนโดยใช้อาวุธร้ายแรงคือเอามีดจ่อคอปืนจ่อหัวข่มขืนคนในสันดานพ่อข่มขืนลูก
อืม อืม
อ่ะอะไรอย่างนี้เป็นต้นลุงข่มขืนหลาน
อืม
ข่มขืนซ้ำ
ครับ
และข่มขืนเยาวชนนักโทษข่มขืนห้าประเภทนี้สมมุติว่าศาลตัดสินอยู่ยี่สิบปีก็จะเป็นยี่สิบปี
อืม
เราบอกว่าเราไม่ได้ไปเพิ่มโทษไปริดรอนสิทธิ์ของนักโทษเลยนะเพราะอะไรเพราะว่า ศาลตัดสินอย่างนั้นแล้วเราเราขอเวลาในการเยียวยาเหยื่อต่างหากเพราะเขาต้องหาสังคมใหม่บางคนต้องหาบ้านใหม่หาโรงเรียนใหม่หรือหาจังหวัดใหม่ที่จะอยู่เพราะโดนพ่อข่มขืนต้องไปอยู่กับแม่อีกจังหวัดเราต้องการเวลาตรงนี้สำหรับเด็กกลุ่มนี้มากกว่าไม่ได้ต้องการเพิ่มโทษคุณเลยก็สำเร็จ
อืม ครับ อืม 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 อืม
ตรงนั้นก็เราก็ทำได้แล้วเงี้ยค่ะ
ครับ
มาอีกอันนึงก็คือฉีดให้ฟอต้องเข้าใจว่าคนข่มขืนบางคนพอเจอเหล้าเจอยาแล้วหยุดตัวเองไม่ได้เอ่อส่วนคำว่าข่มขืนเท่ากับประหารเนี่ยข่มขืนโทษยังไม่สูงสุดเท่ากับประหารแต่ถ้าข่มขืนแล้วฆ่านั่นโทษสูงสุดถึงกับประหารใจอ่ะ ถ้าเป็นข่มขืนเด็ก เราอะนะเรารู้สึกอย่างนี้นะถ้าข่มขืนเด็กข่มขืนเด็กและข่มขืนซ้ำ
อืม
ไอเนี่ยพวกเนี้ยประหารเถอะอืม
แม่ผมขอย้อนหน่อยเมื่อก่อนเนี่ยแม่เป็นสาวที่แซ่บมากแม่ทำไมอยู่อยู่ดีๆแม่จะทำงานแบบอยู่ดีกลับมาทำงานเพื่อสังคมทำไม
อืม เพราะเรามีลูกสาวเรามีลูกสาวแล้วเรารักเขาอะ
อืม ครับ
เราอยากทำให้สังคมใบนี้มันปลอดภัยมากขึ้น
อืม
ในวันที่เรายังมีแรงในวันที่เรายังมีชื่อเสียง
อืมอืม อืม
ในการทำเพื่อคนอื่นได้
แปลว่าแม่ห่วงลูกสาวไหมเอาตรงๆแม่ห่วงนะ
ห่วงค่ะห่วงและห่วงเขามาก
มีหนุ่มๆมาจีบ
มีค่ะผ่านด่านให้คุยค่ะคุยได้เลย
แต่แต่ว่า
มาเจอที่บ้านได้เลย
คือก็คือก็คือมาบ้านได้มามาเจอ
โอ้ยเขาสิบเจ็ดแล้วไหมอ่ะ
ห้ามไปทงไปเที่ยวไม่มี
ชีวิตเขาอะเราห้ามเขาไม่ได้ตลอดชีวิตหรอก
อืม
ยิ่งไปขีดเส้นยิ่งไปกำหนดนะเขาจะยิ่งแบบบอบบางเกินไปอะคือรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้ได้ก่อน
อืมให้จบ ครับ
จะมีแฟนมีอะไรแม่ไม่ว่า
ลูกเรา นี่มีนิสัยยังไงเดี๋ยวผมถามหน่อย
อินดี้มาก
จริงเหรอ
อืม
ชวนไปไหนไม่เคยไป
ไม่ไปไปยาก
ดำน้ำ
ดำน้ำนานๆทีล่าสุดพาไปออสเตรเลียบอกให้หยุดเรียนสองวันมันยังด่าเลยอะไปเสาร์กับอาทิตย์นะแม่ไปเสาร์กับอาทิตย์จะไปยังไง
ไอ้หนู ถ้าดูคลิปนี้ หัดทำกิจกรรมเหมือนแม่หน่อยลูกยิงปุงยิงปืนเอาไปยัง
เจอพี่ก๊อตได้ก็เพราะเขาเนี่ยนะเออเพราะเขาอยากเรียนยิงปืน้
โอ ยลูกสื่อรัก
อ่า
ลูกเป็นคิวปิด
อืมเขาอยากเรียนยิงปืนเราเล่นปืนก็จริงแต่มันไม่ใช่ว่าเราจะสอนคนได้
ครับ
เราก็เลยบอกมีครูไหมเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวบินขึ้นมาสอนให้
เจอกันครั้งแรกปิ๊งไหม
โอ้ยเชี่ยคนอะไรวะตัวใหญ่
โอ้ย โอ้ยเชี่ยตัวใหญ่ใช่ไหม
เชี่ยตัวใหญ่ใช่ปะ
เออเออเออแล้วไปปิ๊งเขาตอนไหนเนี่ยเราเนี่ย
ไม่ได้ปิ๊งคบไปปุ๊บแล้วทุกอย่างมันก็ผ่านไปเลยเร็วอย่างรวดเร็วแล้วเราก็ถามเขาว่าตัดสินใจเปลี่ยนใจได้ไหมเราถามเขาตรงๆ
สุดท้ายแล้วแม่
เออ
อยากจะฝากอะไรถึงเด็กวัยรุ่นสมัยนี้
อยากให้เด็กวัยรุ่นสมัยเนี้ยลองค้นหาตัวเองมีความฝันของตัวเองแล้วก็เอ่อสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันแล้วไอ้สิ่งที่เราฝันสิ่งที่เราอยากทำบางทีมันอาจจะกลายเป็นอาชีพหลักมากกว่าสิ่งที่หนูเรียนอยู่ก็ได้ต้องมีความฝันนะลูก
อืม อืม อืม
แล้วก็ต้องมีวิชาชีวิต
อืม
คือเรียนอย่างเดียวไม่พอต้องเอาตัวรอดได้ด้วย
ครับ
อย่ากลายเป็นเหยื่อของใครเนี่ยคือสิ่งที่อยากจะฝากไว้แล้วก็ขอให้รักตัวเองมากๆค่ะ
อืม โอเควันนี้ขอบคุณแม่มากครับ
ขอบคุณคร
ที่เปิดประสบการณ์ทั้งัเรื่องความรักเรื่องบนเตียงเรื่องต่างๆนานากับรายการ
บ
Y ทู เค นะฮะขอบคุณมากตามตัวยากมากเลยคนนี้กว่าจะได้พอตามได้เสร็จกูบอกพี่น้องกูเอาวันนี้เลยวันนี้ก็ได้กูเตรียมเลยใครอยู่ไหนทำอะไรมานี่มาให้หมดอย่าเลยวันนี้วันนี้ Y ทู เค ต้องมาแน่นอนแม่วันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะยินดีครับสวัสดีครับลูก
แล้วกลิ่นนะเดี๋ยวนี้เริ่มกลิ่นสาบเหมือนยายแล้วนะ
ยัง ไม่เหมือนสิแรงได้อีก
กลิ่น กลิ่นสาบเหมือนยายแล้ว แล้วเดี๋ยวนี้กูนิ่มมากอ่ะ เหมือนกอดอุ้ยอ่ะ
<laughs>